แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตตโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชนิโก อนัริโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนัริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโก มัคโค ไสยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะลัพภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโพโนภวิกานันทิลาคะสหคตา ตัตตะตัตตาภินันทินี ไสยะทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสวิลาคะนิโรโธจาโคปฏินิสสักโคมุตติ มุตติอนะลาอนาลโย อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค ไสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาละเก สพมมะเก สัสสมณพราหมณิยา ปชายะ สะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาละเก สพมมะเก สัสสมณพราหมณิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมา ชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติ อิธัมมโวจะ ภควา อัตตมนาปัญจวัคคีเย ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิญจะปนะเวยากรณัสมิง <coughs> อัญญมาเน อายัสมโตโกณฑัญญัสสะ วิรชังวีตมะลังธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิจจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสัตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงนัง ตาตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามะเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสัตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสัตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสัตวา ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังสัทธัง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ปรนิมมิตว มิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สมาเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะ วามาเลนะวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะ ยาวะธัมมโลกาสัตโตอภุคัจฉติ อยัญจะทะสสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัตโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิหังอายัสมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญตเววะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตวา สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสามุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง สัพโพพุทโธทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโล หะทะเยมะอนุรุทโธ สาลีปุตโตยทักขิเน โกณทัญโย ปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหามา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก สูไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโญอังคุลิมาจะอุปาลีนันทสีวลี เถระปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชิลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุตโลอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปกาลสันทิตา ชินานา นาวละสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทถวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วะสโตเม สกิจเจนะ สทา สัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชลมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหีตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จลามิชินะปัญชเลติ